สวัสดีครับ วันนี้รื้อเกียร์ สาม แซด ครับ อาการเกียร์ไม่มีแรงครับ โอลิงแข็ง ใช่ ลูกค้ามาจากแถวพระนครครับ เดี๋ยวจัดการรื้อก่อนครับผม นี่ครับ พวกลงโอลิงแข็งหมดนะพี่ อาการอย่างนี้เกียร์ไม่มีแรงครับ
อาทิตย์ที่แล้วนู่น
เกียร์ไม่มีแรง เช้าเช้าไม่ค่อยออกตัวครับ อืด อืม
พรุ่งนี้จะไปหาแม่หน่อยไม่ได้ไปเลย
ดูกองครับผม มีขี้เหล็กด้วย
แต่งานแต่งกันยังไม่ได้ไปหาเลย
เออ เห็นไหมพี่ นี่กองเกียร์นะครับผม นี่ครับ กองเกียร์
แกไปฟรีแล้ว
อืม โอเคครับ